การแจ้งเตือนอ่ะ
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
ระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ผ่านเลยไอ้ยิง ฮะ ตัวไหนกระทืบวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มากันกี่ตัววะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เดี๋ยวเพื่อนใต้มา ใต้เวียงสองที่
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ยยิงหายเลย เอ้า เปิด
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เล้าพิมพ์เล้า
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาทางแก๊งมาสงสัยแม่งมาห้าวะ ปลาตัวตายให้มันดีไหม
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เก๋าจาน
ขว้างระเบิดไปแล้ว
จัดจ้านว่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
สูบบุหรี่ไง โอ้จัดจ้าน
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ไปสัตว์อ้าว
ก็บอกแล้วครับ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
กูเทือบอ่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไป
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทำไมกูยิงเขาไม่ได้วะ
Enemy down.
แปดบน
เกิดห้าไม่เล่นล่างอะครับ
เป็นด้วยเหรอที่กูเล่นล่างนะฮะไอ้สัตว์
ทีมของคุณพ่ายแพ้
หมดแล้วครับ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
แฟดกันกูแฟดไปแล้ว เฮ้ยกูติดแฟดตัวเองเหรอวะทำไมกู กูปาไปไกลอยู่นะ
Man down. Man down.
เวลาถูกติดตั้งแล้ว
เจ็บเจ็บ
เสา แก้ได้นะ
โอ้โหกูยิงไม่ตายซาก ซากมาก สาดไปดักแล้วนะแต่เลือดกูซากวะ
ทันละ
ภารกิจล้มเหลว
ก็ยิงไม่ตายนะไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวกูตายเรื่องกลาง
ไม่เลย
โอ้ติดแฟดวะ
Man down.
ผมทิ้งมันไม่ยาวไว้
Man down.
ล่างออก
แล้ว
แฟดล่าง แฟดกลางผู้สุด ตายห่า รถกลางสไนรถกลางสไน
แป๊บนึงพี่
รถกลางสไนนะล่าง
ถัดไปลูกนึงพี่
ล่างหมดแล้ว
ลูกนึง
ไนสไน
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
หน้ารถอ่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
น่าจะเอาบนเลยว่ะ เราเหลือสี่คนด้วย อะไรมันพิมพ์
กูไม่รู้หรอกมันทืบมึงอ่ะ
Enemy down.
ทืบเราทั้งแก๊งอ่ะ
คือเพื่ออะไร
เขาไม่รู้เลยเอง
คนเข้า โอ้ โดนเม็ดเดียวเองนี่ ทีเฉย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ้ย
ยาว
Man down.
แต่ใต้เตียง
Man down.
คำเตือน ติดตั้งแล้ว
เอ้ย เพิ่มแม่งคู่เลยไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ย
เราไม่ต้องทีมกลับอ่ะปล่อยมันไป
ภารกิจล้มเหลว
ไม่อะแค่จบนี้มันไม่อยู่ในห้องเราแค่นั้นเอง
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ล่างออกล่างวาง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลา ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
แต่วะ
มันเต็ม จ่ายวะเนี่ย
โดนหัวเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แล้วเสีย
จัดกลางวะ
Enemy down.
เสา มันรู้นะว่าแปม โดนนัดเดียว หาย แม่งมันใช่
มา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เราเป็นคนดี
ร้อนดิโดนยิงเมื่อกี้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
อ๋อปวดขา
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
เนินมาใกล้แล้ว เฮ้ยอะไรเนินแต่ไปลูก เฮ้ยหลัง เฮ้ยมาแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
นะพี่
หลอกเลยหลอกเลยหลอกเลยกลัวโดนเตะ
เอาเกมดีกว่า ต้องเตะมันหรอก ต่ออยากลองว่ะ แพ้ยับไปเฉยเลยเมื่อ ไม่ให้มันเล่นต่อ
เพื่อนเหรอ
ไม่ให้มันเล่นต่อ
เอา ไม่อะพูดว่าเฮ้ยกูชิดขวาตัวมันไม่ได้อะ กูต้องอยู่ในห้องปะวะ เนี่ยกูคิดได้แล้วเนี่ยมันหยุดแล้วเนี่ย แปดมันไงแปดมันหยุดแล้วอะ ห้ามันก็หยุดแล้ว เลยวะ มาเลยทีนี้
ทะเลาะเรียกว่าเป็นเรื่อง
มันบ้า อยู่ เห็นเพียงเล่นบีดี มาพิมพ์
ขยะทั้งแขนมันอะ
ฮ่าฮ่าบายสัส
มันไปพิมพ์กันหน้าเซิร์ฟผมว่าเนี่ย
เออ
สร้างห้องเล่นเองแล้วห้อง44
ห้องเขาอ่ะ
ใช่หรอก อ๋อแค่นี้นี่เอง ใส่เขาเขาใส่เขาหงุดหงิดที่ไม่ได้ด่านที่ต้องการ
เออไปแล้ว ไป